สวัสดีครับ เอฟ ซี ที พี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ คนเราเนาะมันไม่รู้อนาคตนะครับ วันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับเราอาจจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับไม่ได้ไปเบียดเบียนไม่ได้ ไม่ได้ไปคิดร้ายป้ายสีอะไรกับใครคนอื่นนะครับแต่คนเรามันไม่ใช่แน่นะครับบางทีบางสิ่งบางอย่างนี่ มันเกิดขึ้นเราแบบกระทันหันโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ อย่างเช่นคดีความนะครับบางสิ่งบางอย่างคนเราอนาคตมันไม่แน่นะครับสมมติว่ามันเกิด ว่าเราเนี่ยมีคดีความขึ้นมานะครับ เราจะไปหาทนายแบบไหน คุณลักษณะแบบไหนที่เขาจะมาช่วยเรานะครับ ในสังคมเรานะครับสังคมใดๆก็ตามมันมีทั้งคนดีและไม่ดีนะครับ ไม่ว่าทนายความนะครับหรือว่าจะบุคคลอื่นนะครับมันมีทั้งดีและไม่ดีเนาะ ความรู้ด้านกฎหมายนะครับคุณสมบัติของทนายที่ดีนะครับรู้ไว้ใช่ว่าเสียบาใบขามนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านความรู้เหล่านี้เนาะบุครู้ด้าน กฎหมายความรู้ด้านเกี่ยวกับตัวของทนายความที่จะมาช่วยที่เราจะว่าจ้างมาช่วยทำคดีให้เรานะครับ เกิดว่าสมมุติว่าสักวันใดวันหนึ่งเราเกิดมีคดีความขึ้นมาใช่ไหมเราจะหาทนายที่ดีได้อย่างไร คุณสมบัติแบบไหนนะครับวันนี้ช่องใหม่ชลวัน ได้โพสต์เนาะบทความดีๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเนาะ อันนี้มันเป็นความรู้นะครับ รู้ไว้ใช่ว่าเสียบาแบกหามนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน รู้ไว้ไม่เสียหลายเนาะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังก่อนนะครับ ช่องใหม่ชลวันโพสต์นะครับผิดมรรยาททนายความวิชาชีพกฎหมายนั้นคุณธรรมสำคัญมากจึงต้องมีกฎออกมาดูแลจริยธรรมของนักกฎหมายผู้พิพากษาเองก็มีกฎข้าราชการบังคับและมีจริยธรรมตุลาการกำกับดูแลด้วย ส่วนทนายความนั้นไม่ใช่ข้าราชการไม่มีระเบียบกำกับดูแลความประพฤติที่ไม่เหมาะควรทนายความเป็นเอกชนเป็นอาชีพอิสระไม่มีผู้บังคับบัญชา แต่การให้บริการให้คำปรึกษากฎหมายและว่าความแก้ต่างให้ประชาชนเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์และอาจเกิดผลเสียกระทบต่อประชาชนสภาทนายความสังกัดของทนายความทั่วประเทศ จึงออกระเบียบมาเพื่อกำกับดูแลและสร้างจริยธรรมให้แก่วิชาชีพทนายความระเบียบนี้เรียกว่าข้อบังคับสภาทนายความว่าด้วยมรรยาททนายความพ.ศ. สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นกฎทางจริยธรรมที่บังคับกับทนายความทุกคน หากฝ่าฝืนมีโทษตามพรบทนายความพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้แก่ภาคทัณฑ์ ห้ามทำงานทนายไม่เกินสามปี และลบชื่อออกจากความเป็นทนาย สภาทนายความทำหน้าที่คล้ายแพทยสภาที่ดูแลจริยธรรมของแพทย์ ถ้าแพทย์หรือทนายทำผิดกฎหมายอาญา ก็ต้องแจ้งความให้ตำรวจดำเนินคดีเหมือนบุคคลทั่วไป แต่ถ้าแพทย์หรือทนายความฝ่าฝืนจริยธรรมอาจถูกลงโทษทางวินัย โดยผู้เสียหายต้องไปร้องต่อแพทยสภา หรือสภาทนายความแล้วแต่กรณีไม่ใช่ไปแจ้งความนะครับ ความประพฤติอย่างใดที่ห้ามทำจะผิดมารยาททนายความลองอ่านดูกันเองนะครับ แต่ที่น่าสนใจคือข้อ เก้า ถึงข้อ สิบเก้า นะครับ ยกตัวอย่างหนึ่ง โกหกคดีน่าจะแพ้แต่หลอกให้เขาหลงว่าคดีจะชนะ ทนายความที่ดีควรบอกความจริงว่าคดีของเขาน่ะมีโอกาสแพ้หรือชนะมากน้อยแค่ไหนและเพราะอะไร สอง ข้าแน่อวดว่าตนเองเก่งกว่ามีความรู้มากกว่าทนายคนอื่น แม้ว่าเขาจะเก่งจริงและมีความรู้มากกว่าคนอื่นจริงก็ห้ามพูดอวด ไม่เหมือนพระอวดอุตรินะครับ พระมีดีจริงไม่ปาราชิก สาม ปากโป้งเปิดเผยความลับลูกความที่มาปรึกษาโดยไม่ได้รับอนุญาต ฝรั่งเรียกว่าเรื่องส่วนตัวของลูกความห้ามเปิดเผย แพทย์เรียกว่าความลับของคนไข้ ถ้าไปออกสื่อทีวีทนายความพูดเรื่องที่ลูกความไม่อนุญาตผิดมรรยาทแต่ลูกความพูดเองทนายความไม่ผิด แม้ลูกความเคยให้ข่าวไปแล้วแต่ไม่ต้องการให้ทนายพูดก็พูดไม่ได้นะครับ สี่ นกสองหัวเคยเป็นทนายหรือเคยรับปรึกษาคดีฝ่ายหนึ่งต่อมาได้ไปเป็นทนายหรือช่วยเหลือให้คำปรึกษากับอีกฝ่ายหนึ่งในคดีเดียวกัน ห้า โจรฉ้อโกงยักยอกครอบครองหน่วงเหนี่ยวทรัพย์สินเงินทองของลูกความที่ได้รับมานานเกินสมควรเช่นรับค่าจ้างมานานแล้วแต่ไม่ดำเนินคดีให้เขาหรือรับเงินค่าธรรมเนียมคืนมาจากศาลแต่ไม่คืนลูกความ หก จอมโวโฆษณาประกาศทำนองโอ้อวดเชิงชวนเชิญให้คนมีคดีมาว่าจ้างเว้นแต่กล่าวตามสมควรโดยสุภาพแม้มารยาททนายความนี้ดูเหมือนเป็นโซ่เป็นเครื่องจองจำทนายความที่มีอาชีพอิสระให้อยู่ในกฎกติกาและเพื่อลงโทษทนายความที่ประพฤติตนนอกรีดนอกรอยแต่ผู้เขียนมองว่ามารยาททนายความนี้มีมีขึ้นเพื่อธำรงไว้ซึ่งเกียรติและศักดิ์ศรีของทนายความ เพื่อให้อาชีพทนายความมีคุณค่าและเกิดศรัทธาเป็นที่ยอมรับจากประชาชนนั่นเอง ทนายความมีความรู้และเก่งไม่พอต้องมีคุณธรรมด้วยสังคมจึงได้ประโยชน์ขอบคุณบทความจากอาจารย์ธีรรัตน์ ดลบุญนาคผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ ก็ต้องขอขอบคุณคุณใหม่ชลวันเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้นำข้อมูลความรู้นะครับ การผิดมารยาททนายความเป็นอย่างไรนะครับเราได้เรียนรู้รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะครับความรู้อย่างนี้มีไว้ติดตัวไว้เป็นสิ่งที่ดีนะครับใครจะไปรู้แล้วครับอนาคตข้างหน้าเราจะมีคดีความหรือไม่นะครับอันนี้มันเป็นคุณสมบัติ ที่ดีของ ที่เราจะเลือกคัดสรรทนายความที่มาช่วยเรานะครับสมมติว่าเรามีคดีความขึ้นมานะครับเราจะเลือกสรรจ้างทนายแบบไหนคุณสมบัติเป็นอย่างไรที่สมควรที่เราจะว่าจ้างให้มาช่วยเหลือเรานะครับมันต้องดูดีๆ สังคมนี้นะครับมันไม่ใช่ว่าจะดีเหมือนกันทุกคนนะครับทุกสังคมย่อมมีคนดีและไม่ดีนะครับไม่ว่าจะองค์กรใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นทนายความนะครับมีทั้งทนายที่ดีและทนายที่ไม่ดีนะครับไม่ว่าองค์กรตำรวจก็เหมือนกันมีทั้งตำรวจดีและตำรวจไม่ดีเช่นเช่นเดียวกับประชาชนทั่วไปนี่แหละครับมีทั้งคนดีและไม่ดีเนาะ ความรู้แบบนี้นะครับรู้ไว้ไม่เสียหลาย แต่ว่าทนายความที่ มีลักษณะ เข้ากับบทความที่ผมอ่านให้ฟังตะกี้นี้นะครับอย่าได้ว่าจ้างเป็นเด็ดขาดเลยนะครับไม่งั้นท่านจะแพ้นะครับสูญเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์นะครับทนายความขี้โม้ขี้คุยขี้พูดนะครับชอบเอา อา ข้อมูลของลูกความไปเปิดเผยนี่นะครับนี่ไม่ได้เลยนะครับที่อ่านให้ฟังตะกี้นี้คือลักษณะของทนายความที่ผิดมารยาททนายความนะครับลักษณะแบบนี้อย่าได้ว่าจ้างเป็นเด็ดขาด ในสังคมมีให้เห็นเยอะแยะเลยนะครับที่ทนายความที่ไม่พึงประสงค์ที่เราว่าจ้างเนี่ยมันก็มีให้เห็นอยู่นะครับทนายขี้โม้นะครับ โอ้อวดนะครับ เปิดเผยข้อมูลของลูกความนะครับเนี่ยลักษณะแบบนี้อย่าได้ว่าจ้างเด็ดขาดนะครับ หากเรามีคดีความนะครับหลีกเลี่ยงไว้หลีก ให้ไกลที่สุดนะครับ เนี่ยมันเป็นประโยชน์นะครับ